สวัสดีนะครับ วันนี้จะพามาดูส้วมแมวยักษ์ คือส้วมแมวขนาด JUMBO นะ นี่สั่งของมาได้แล้ว ใหญ่พอสมควรเลย ขนาดแมวตัวใหญ่ นี่เรามาแกะของกันดูกันเลยดีกว่า ฟึบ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 อันนี้เร่งความเร็วนะครับ นี่มีขนมแมวมาให้ด้วยฮะ ขนมเม็ดเขาเรียกอะไร อาหารแมวเม็ด แกะแกะแกะเข้าไปฮะ แกะเลย นี่ มาดูกัน ก็จะมีข้างในก็มีฝาปิดข้างหน้า แล้วก็ มีไส้กรองข้างข้างบนนะครับ ก็เสียบเข้าไปก่อน มา ก็เดี๋ยว ดึงออกมาดูสิ เราจะทำการประกอบร่างนะครับ ว่านี่ก็ใส่แผ่นกรองอากาศเข้าไป กรองฝุ่น กรองอากาศอะไรแบบนี้ นี่ก็ปิดฝาหน่อย ปึ๊บ เอาเป็นว่าเราไปเอาเหยื่อมาทดลองก่อน อันนี้แมว แมวที่บ้านชื่อหน้าม้าครับ ตัวมันใหญ่พอสมควรเลยครับ น้อนตัวใหญ่ ตัวใหญ่กว่าแมวปกติครับ เอาออกมาทำไม <laughs> ยังไม่ชิน ยังไม่ชินฮะ อย่าลืมกดไลค์นะครับ มาเราลองครอบฝาดูครับ มันจะมีตัวล็อกสีด้านนะครับ แต่ว่าผมจะไม่ค่อยได้ล็อกนะ มาลองยกก็เบาๆสบายครับ ไม่หนัก นะลองเทสครับ ประตูมีฝาลองเทสกันหน่อย ชึบเข้าไปสิ ชึบชึบ ยังเก่งๆอยู่ครับ ยังเก่งๆอยู่
เดี๋ยวอย่าเพิ่งเข้าไปก่อน
พยายามจะออกเขาไม่ชินครับ
เข้าไปก่อน
น้อนแมวครับไม่ชินฮะ เอาไง เอาไง เนื้อไปดีกว่า อ่ะ ไม่เอาก็ไม่เอา เราไปหาเหยื่ออีกรายครับ <laughs> น้อนชาบูครับ ตัวนี้เป็นแมวเพศเมียครับ ไซส์ปกติของแมวเพศเมียตัวเล็ก นั่งสบายเลย เอา ลองแย่ครับไปสิ ฮึบ น้องตัวนี้จะไม่ค่อยขี้กลัวครับ ชอบเข้าไปเล่นในตู้ ตู้เสื้อผ้า แล้วก็พวกกล่องกางเกงใน <laughs> ไม่รู้ทำไมเหมือนกัน
ถ่ายคลิปอยู่
อ่ะ เรามาลองเททรายแมวใส่ไปเลยครับ ผมใส่ประมาณไม่แน่ใจนะ น่าจะประมาณสองห่อหรือไม่ก็สามห่อ มันถุงละห้ากิโลครับ ลองเคลียร์ๆดูครับ จิ้มดูว่ามันลึกขนาดไหนก็ไม่รู้ว่าต้องใช้ขนาดไหน ผมก็ไม่เคยใช้เหมือนกัน <laughs> มารอบแรกมาก็ใช้เลยครับ ใช้บริการส้วมฮะ เปิดฝาก่อน แล้วค่อยทำให้น้องเขาชินนะครับ แล้วหลังๆค่อยปิดฝาครับ เดี๋ยวน้องเขาจะชินเอง ยังสงสัยอยู่
เดี๋ยวถอยมาเดี๋ยวเคลียร์ให้ เออก็อื้อหือเห็น นะเอา
ก็ มารอบสองครับ มารอบสอง รอบแรกยังสงสัย
ยังไงยังไม่สุดเหรอ ฮะสายเปิ้ลมาแล้วเนี่ยต้องมาเก็บเนี่ย
สรุปว่าน้อนแมวเขาใช้บริการนะครับผม
มาก็ไม่กิน ฮะ
อย่าลืมกดไลค์กดหัวใจให้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากๆ จุ๊บ
ไปไป